มีมี่หมั่นไส้ไหมลูก มีมี่หมั่นไส้มันไหม ดูตูดมันดิ มีมี่หมั่นไส้ไหมลูกดูหน้ามีมี่ดิ มีมี่หมั่นไส้ไหมลูก <laughs> มีมี่หมั่นไส้ไหมอยากงับมันไหมลูก ดูดิมันมายั่ว มันมายั่วพี่มีมี่มัน อยากให้พี่มี่ อยากให้พี่มี่เล่นกับมันมันยั่ว มันยั่ว อืมเกือบโดน เกือบโดนคดีดนะคะตอนนี้ เกือบโดน เดี๋ยวนี้มี่ไม่ค่อยเล่นได้ละมี่รำคาญ มี่รำคาญกับตา ดูดิยกไม้ยกมือ <laughs> สมน้ำหน้ามันไหมล่ะ สมน้ำหน้ามันไหมล่ะดูดิ มันมากวนเขาน่ะ เล่นทั้งวันเขาก็เหนื่อยเป็น เขาก็เหนื่อยเป็นตัวเองไม่ได้เหนื่อย ตัวเองไม่ได้เหนื่อย อืมยั่วยั่ว ยั่ว